สวัสดีครับพบกับผมหมอยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับ ราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ กับการพยากรณ์ดวงเก้าวันนะครับดวงตั้งแต่วันที่วันที่สามถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับผู้ใดเลยทั้งหมดก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็หมอยนก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้คำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นจงบังเกิดขึ้นจริง กับชาว ราศีมิถุนนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่า ชาว ราศีมิถุนนะครับการงานธุรกิจของท่านวันที่ สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องการงานธุรกิจนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อแต่ทอดพลังความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พ่อได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับที่จะส่งผลไปถึงการเงินผลประโยชน์ของชาวราศีมิถุนนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับเปิดออกมานะครับเหรียญแม่นะครับสถานการณ์ของการรอคอยนะครับซึ่งบางทีนั้นอาจจะมีอะไรที่อาจจะทำให้ชาวราศีมิถุนนั้นอาจจะ ดำเนินการอะไรไม่ได้ในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอจังหวะรอโอกาสรอคอยอะไรบางอย่างที่จะทำให้ ต้องมาคิดพินิจพิเคราะห์นะครับเพื่อที่จะให้ไปสู่เป้าหมายสำเร็จต่อไปแต่การรอคอยนี้นะครับก็ทำให้ชาวราศีมิถุนนั้นอาจจะอยู่ในการคิดพินิจอย่างถี่ถ้วนด้วยความใส่ใจนะครับมองหลายๆแง่หลายๆมุม มองแตกต่างจากที่เคยมองนะครับหรือมองจากแตกต่างจากผู้อื่นไปเพื่อค้นหาเส้นทางที่ดีๆนะครับแล้วก็จะพบเส้นทางดีๆของการที่จะ ได้เกิดความสำเร็จ พบกับเส้นทางที่มาช่วยเกื้อกูลให้ไปสู่ความเติบโตต่อไปนะครับ ไปไปต่อมานะครับ Wheel of Fortune นะครับก็เส้นทางของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ การรอจังหวะนั้นนะครับก็จะเข้ามาแล้วก็พบกับเส้นทางดีๆแล้วก็ทำให้การพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับให้กับชาวลัคนามิถุนต่อไปนะครับแล้วก็สถานการณ์ของสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นกับความสำเร็จนะครับราชินีถือถ้วย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ทำอยู่กับบ้านก็ตามนะครับหรือธุรกิจอะไรต่างๆที่เกิดความสำเร็จพึงพอใจขึ้นหรือธุรกิจที่ส่งผลโดดเด่นในเรื่องของการให้บริการต่างๆที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศสถานที่พักผ่อนหย่อนใจหรือจะเป็นบ้านเช่าคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆนะครับที่จะสร้างความรุ่งเรือง ให้เกิดขึ้น และก็ Justice นะครับ ความเหมาะสมความคู่ควรนะครับที่เกิดขึ้น บางคนก็ในเรื่องของ อาชีพที่เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายนะครับที่จะเข้ามา ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นนะครับหรือบางคนอาจจะรอจังหวะในการที่จะมีการลงทุนทำสัญญาอะไรร่วมกับผู้อื่นด้วยนะครับซึ่งบางทีอยู่ในช่วงของการรอคอยนะครับที่เข้ามา ให้เกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนต่อไปนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงแข็งแกร่งสตรงนะครับความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ไปไปต่อมานะครับ Victory หกไม้เท้านะครับการได้รับชัยชนะนะครับที่นำพาการงานธุรกิจนั้นเดินหน้าต่อไปที่เกิดจากความแข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแรงนั่นเองนะครับ แต่ความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นนะครับด้วยการใส่ใจโดยรอจังหวะรอโอกาสและก็อยู่ในช่วงของการ คิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างรอบคอบนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นพบกับเส้นทางดีๆ ที่จะไปสู่ของความเติบโตนะครับเพราะการทำงานนั้นต้องใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับไม่ใช่ว่าแค่ตามานจับฉวยปักชีโรยหน้าแต่ว่าต้องเข้าไปเจาะลึกในหน้าที่การงานด้วย รู้ ในเรื่องของการงานว่าอะไรคืออะไรอะไรที่จะส่งผลของความเจริญเติบโตอะไรที่จะส่งผลของ ทำให้ ตัวชักชักช้าได้อันนี้ก็ต้อง ศึกษารายละเอียดอย่างถี่ถ้วนให้ถึงแก่นแท้ให้งานรู้เราเรารู้งานด้วยความเข้าใจนะครับก็จะเกิดความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและความไม่มีลิมิตจำกัดนะครับมีความเป็น infinity ก็อย่างที่กล่าวนะครับก็มีการรอโอกาสนะครับการจะตัดสินใจทำอะไรออกไปนั้นบางทีนั้นอาจจะเร่งด่วนตัดสินใจไม่ได้ก็ต้องรอจังหวะแล้วก็เจาะเข้าไปถึงในเรื่องของการใส่ใจรายละเอียดนะครับเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆที่จะ ดำเนินการก็จะไปเกิดกว่าเกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งสมปรารถนาได้ในทิศทาง ที่ปรารถนานะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับเดอะซันนะครับขึ้นมาก็ถือว่าทิศทางของความสดใสรุ่งเรือง นะครับ ถ้าดูแล้ว นะครับ ถ้าไพ่ใบนี้อยู่ในภพของอรินะครับแต่ว่า อะไรที่เป็น ศัตรูนั้นจะได้รับการ แก้ไขออกไปแล้วก็นำมาซึ่งความเจริญเติบโตรุ่งเรือง ให้กับ ชาว ราศีมิถุนได้ในทิศทางที่ดีนะครับหรือในแง่หนึ่งนะครับคนที่เป็นศัตรูก็อาจจะเป็น ผู้ที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับ ชาวราศีมิถุนได้ในทิศทางที่ไปสู่ทิศทางของความเจริญรุ่งเรืองนะครับหรือในเชิง ธุรกิจนะครับก็ถ้าพูดถึงคู่แข่งนะครับก็จะเป็นจุดประกาย ที่ทำให้เรานั้นได้รับการทุ่มเทนะครับที่จะทำให้เราคว้าโอกาสชัยชนะนะครับบางทีศัตรูคู่แข่งนั้นจะเป็นจุดชนวน กระตุ้นนะครับให้เราใส่ใจนะครับในการที่จะเข้าไปวิเคราะห์ในเรื่องของการงานในธุรกิจของเรานะครับเพื่อที่จะนำ แนวทางในการที่จะทำให้เราเดินหน้าสู่ชัยชนะอยู่ในแนวหน้าได้รับการยกย่องในการรับการส่งเสริมในทิศทางที่ดีก็เรียกว่าเรารอ รู้จักคิดนั่นเองนะครับก็เรียกว่านำการเชิงการแข่งขันทางตลาดของศัตรูนะครับเพื่อมาวิเคราะห์แก้ไขแล้วก็ทำให้เราพบเส้นทางดีๆที่จะนำพาเรานั้นเดินหน้าสู่ ชัยชนะสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้ ความเป็นเดอะซันขึ้นมานะครับ ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเติบโตนะครับซึ่งนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลได้รับรายได้อย่างต่อเนื่องในที่พึงพอใจนะครับก็ทำให้ เรานั้น เติบโตนะครับอย่างที่กล่าวไม่ว่าทำงานอยู่กับบ้านก็ตามหรือธุรกิจการให้บริการก็ตามนะครับที่เราใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนำมาวิเคราะห์ทำอย่างไรให้อยู่ในแนวหน้านะครับในการที่ให้บริการที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพให้คนนิยมมาใช้บริการ ทำให้ความเติบโตนั่นเองก็ส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างเติบโตแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับชัยชนะนี้นะครับเดินหน้าต่อไปด้วยความแข็งแกร่งแข็งแรงในทิศทางที่ดีนะครับที่การวิเคราะห์นั้นออกมาอย่างเหมาะสมอย่าง คู่ควรนะครับก็ทำให้การเติบโต สู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ความเป็นเดอะซันนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ อัศวินถือเหรียญนะครับตามในภพของหุ้นส่วน หรือเพศตรงข้ามหรือคู่ครองอะไรก็ตามก็ก็เป็นพลังเข้ามาส่งเสริมอย่างมีคุณค่านะครับหรือบางคนที่รอในเรื่องของการที่จะ ลงทุนนะครับเพราะว่าไพ่ในสามใบนี้การรอคอยจังหวะที่อาจจะมีการเกี่ยวข้องในเรื่องของการที่จะลงทุนร่วมหุ้นนะครับซึ่งบางทีบางคนนั้นมีเงินทุนอยู่แล้วแต่ว่าบางทีก็ยังไม่เพียงพอนะครับในการที่จะลงทุนทำอะไรมีการรอจังหวะอยู่นะครับแล้วก็อาจจะที่จะเกี่ยวข้องกับการลงนามสัญญา ตามกฎหมายอะไรถูกต้องในการ ร่วมหุ้นลงทุนด้วยกันนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็ม นะครับก็เป็นพลังที่ดีนะครับหุ้นส่วนเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้เดินหน้าต่อไปกับความมั่นคงนะครับที่ไม่ได้ลำ ไม่ได้ลงทุนเพียงลำพังนะครับ ไพ่ใบต่อมาในใบที่เก้านะครับ อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นก็จะได้รับการเยียวยาแก้ไขออกไปในทิศทางที่ดีอุปสรรคต่างๆนะครับจะได้รับการแก้ไขถ้าอยู่ในภพใบที่เก้านะครับในเรื่องของมรณะหรือในเรื่องของการเดินทางเรือเรื่องของความห่างไกลอะไรก็ตามแต่นะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับบางคนที่บางทีอาจจะเดินทางไปลงทุนในต่างประเทศหรือในต่างพื้นที่ได้นะครับที่อาจจะไป ทำธุรกิจที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ตนอยู่ในปัจจุบันก็ได้นะครับที่อาจจะมีการเดินทางอาจจะอยู่ในแดนไกลโพ้นนะครับก็อาจจะเป็นต่างจังหวัด นะหรือบางคนก็อาจจะอยู่ในต่างประเทศได้ด้วยนะครับในการที่จะเดินทางไปลงทุนนะครับแล้วก็การเริ่มต้นอะไรนี้ก็ไปสู่ทิศทางของความเจริญอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาจะได้รับการแก้ไขเยียวยานะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับถ้าเป็นภพที่สิบนะครับใบที่สิบก็ในเรื่องของธรรมะในเรื่องของการงานธุรกิจโดยเฉพาะนะครับที่ท่านมีความใส่ใจนะครับมีความรักปรารถนาด้วยความทุ่มเทนะครับก็เรียกว่ารักในหน้าที่ในอาชีพของเราก็ส่งผลให้สู่ความเจริญเติบโตเพื่อเป็นข้อแรกนะครับในเรื่องอิทธิบาทสี่นะครับที่เรามีฉันทะนะครับฉันทะก็คือพึงพอใจกับในงานอาชีพของเราที่ทำ ด้วยความรักนะครับเราก็เมื่อมีความรักมีความพึงพอใจเราก็จะทุ่มเทนะครับในการที่จะทำสิ่งนั้นนะครับที่ให้มีอยู่อย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็นำพาไปสู่ในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองให้กับ ชาวราศีมิถุนนะครับแล้วก็สู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับและก็ไพ่ใบต่อมานะครับถ้าพูดถึง ในภพที่สิบเอ็ดนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับลาภะนะครับในเรื่องของความสิ่งที่ได้รับการ สิ่งที่สมหวังสมปรารถนานะครับก็เกิดขึ้นให้กับชาวราศีมิถุนในทิศทางที่ดีนะครับการงานที่ปรารถนาไม่จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาจุกจิกก็ตามก็พร้อมที่จะแก้ไขได้สำเร็จรวดเร็วนะครับแล้วก็สร้างความพึงพอใจสิ่งที่ปรารถนานั้นได้สมหวังสมอารมณ์ในทิศทางที่ดีที่ท่านใส่ใจด้วยความพึงพอใจด้วยความรักนะครับก็ดูแลขับเคลื่อนการงานธุรกิจเดินหน้านะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ ไพ่เดทนะครับถ้าอยู่ในภพที่สิบสองความเสียหายความวินาศนะครับสถานการณ์นั้นอะไรที่จะส่งผลให้เกิดความเสียหายนั้นจะถูกแก้ไขถูกตัดจบลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็อย่างที่กล่าวมานะครับบางทีอาจจะมีการยุติ กับในสถานที่ที่เดิมอยู่นะครับและก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางนะครับไป ลงทุนในที่ใหม่นะครับและโอกาสของการไปลงทุนในต่างประเทศได้ด้วยหรือไปทำธุรกิจไปรับหน้าที่ในต่างประเทศได้ด้วยที่มีเข้ามานะครับก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเดินทางกันเกิดขึ้นโยกย้ายที่ทำมาหาเลี้ยงชีพก็เกิดขึ้นได้สำหรับบางคนแม้บางท่านอาจจะไม่พึงไม่ปรารถนาในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็ตามนะครับแต่สถานการณ์ก็อาจจะเข้ามา สร้างทำให้มีการเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับชาวราศีมิถุนนะครับแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองที่รออยู่เบื้องหน้าในทิศทางที่จะนำมาซึ่งความสุขความสมหวังสำเร็จในทิศทางที่พึงปรารถนาอย่างมั่นคงนะครับก็เป็นทิศทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองให้กับชาว ราศีมิถุนนะครับเพราะไพ่ที่ออกมานะครับไพ่ เก้าใบที่เปิดออกมานั้นมีไพ่ใหญ่ถึงห้าใบด้วยกันนะครับแล้วก็สี่ใบที่ส่งผลไปในเรื่องของความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมที่คู่ควรอย่างต่อเนื่องนะครับโชคชะตาหนุนส่งความพยายามส่งเสริมนะครับแล้วก็สู่ความเหมาะสมสู่ความคู่ควรกับความสำเร็จที่มีเข้ามาจะลงทุนอะไรใหม่ๆก็ตามมีร่วมหุ้นร่วม ลงทุนกับผู้อื่นก็เกิดความเหมาะสมนะครับได้ผลประโยชน์ที่อยู่ในลักษณะที่ยุติธรรมนะครับสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแล้วก็ชีวิตหน้าที่การงานธุรกิจด้วยความเป็นเดอะซันนะครับรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับแม้จะมีบางสถานการณ์ก็ตามที่ทำให้ ชาวราศีมิถุนต้องรอคอยนะครับแต่การรอคอยนั้นทำให้ชาวราศีมิถุนนั้นคิดพิจารณานะครับพิจารณาอย่างรอบคอบอย่างใส่ใจก็ทำให้ได้พบแนวทางของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไป อย่างต่อเนื่องและก็ไม่มีลิมิตจำกัดกับความเจริญเติบโตนั้นนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขเยียวยาออกไปนะครับบางคนก็มีการเดินทางนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ การเงินบ้างนะครับของชาวราศีมิถุนนะครับว่าวันที่ สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้การเงินของชาวราศีมิถุนเปิดไพ่ห้าใบนะครับโดยพอคร่าวๆห้าเหรียญนะครับใครที่มีสภาวะทางการเงินก่อนหน้านี้เป็นอุปสรรคปัญหานะครับกระต้อนกระเต้นชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นออกจากสภาวะหรือที่ผ่านมาบางทีนั้นเกิดมีปัญหาทางการเงินแล้วก็ขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าต่อไปนี้ท่านจะออกจากสภาวะทางการเงินนั้นนะครับที่จะไปสู่ทิศทางของอนาคต ที่รุ่งเรืองทางการเงินต่อไปนะครับแล้วก็ไพ่เดทนะครับก็อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับจะจบสิ้นลงแล้วก็เงินจะเข้ามาเติมเต็มบางทีเงินที่มาจากความเป็นความตายของผู้อื่นนะครับอาชีพที่เกี่ยวข้องตามความ เกี่ยวกับชีวิตผู้อื่นนะครับก็จะเข้ามานะครับหรือเงินตราจากต่างประเทศนะครับก็จะหลั่งไหลเข้ามาให้เกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนนะครับในช่วงนี้ แต่ก็ไปไปต่อมานะครับ แปดดาบ แล้วก็ราชาถือเหรียญนะครับความมั่นคงก็จะเกิดขึ้น แล้วก็ มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้สี่เหรียญนะครับความมั่นคงทางการเงินก็จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไพ่ไทยสำรับนะครับมีพลังขับเคลื่อนนะครับในการที่ทุ่มเทในเรื่องของการหาเงินหารายได้เข้ามาด้วยความภาคเพียรนะครับก็ทำให้การเงินนั้นสู่ความสภาพคล่องนะครับแปด อาก็ว่าไปครับสองเหรียญนะครับทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องสู่ความสมดุลสร้างความพึงพอใจ ให้เกิดขึ้นนะครับก็การเงินที่หลั่งไหลเข้ามาที่คือการทุ่มเทพยายาม นะครับสร้างโอกาสต่างๆทางการเงินให้เข้ามาเติมเต็มให้เกิดความพึงพอใจกับสภาวะทางการเงินนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับไพ่สามใบแรกที่บอกว่าบางทีชาวราศีมิถุนนะครับบางท่านอาจจะมีสภาวะกดดัน ทางการเงินนะครับที่ทำให้ท่านนั้นเจอกับ ปัญหาทางการเงินสะดุดล้มนะครับซึ่งบางทีบางท่านนั้นอาจจะไป สุ่มเสี่ยงกับการไปรับรองไปค้ำประกันอะไรทางการเงินให้ผู้อื่นนะครับซึ่งทำให้ท่านนั้น อยู่ในสภาวะของการไปรับผิดชอบแต่แล้วก็ทำให้เกิดการ การเงินที่มันสะดุดนะครับมีการล้มลุกคลุกคลานมาชักหน้าไม่ถึงบังหลังบ้างอะไรบ้างนะครับทำให้การเงินติดขัดนะครับอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ต่อไปก็จะถูกตัดจบลงนะครับแล้วก็กลับมาฟื้นตื่นตัวทางการเงินนะครับที่การเงินหลั่งไหลเข้ามา ด้วยความมั่นคงต่อไปนะครับสู่ทิศทางของความร่ำรวย นะครับบางคนก็มีโอกาสนะครับแม้นที่นอกเหนือจากความสำเร็จหน้าที่การงานแล้วนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของเงินโชคลาภเงินมาแบบพรุกๆเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันที่จะนำมาเสริมเพิ่มเติมนะครับให้การเงิน นั้นของชาวราศีมิถุนสู่ความแข็งแรงมั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับซึ่งอาจจะมีการจัดระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นในการเงินอย่างที่กล่าวมานะครับเพราะบางทีที่ผ่านๆมาการไปรับรองค้ำประกันทางการเงินและเกิดความเสียหายนะครับก็จึงตามมาเป็นแนวคิดนะครับในการที่จะป้องกันการเงินให้สู่ความมั่นคงนะครับจัดสรรเงินออกเป็นตามสัดส่วน นะครับให้มีเหลือเก็บเหลือใช้อะไรที่จะใช้ก็ใช้อะไรที่จะเก็บก็เก็บนั่นเองสู่ความเหมาะสมนะครับก็จะทำให้เกิดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปทางการเงินให้กับชาวราศีมิถุนนะครับแล้วก็สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นกับความสมดุลทางการเงินนะครับแต่ในช่วงนี้บางท่านก็จะมีในเรื่องของรายจ่ายการเงินเข้ามาด้วยนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเสาะแสวงหาในการซื้อ ที่ดินหรือบ้านอะไรก็ตามนะครับหรือบางคนก็อาจจะมีการใช้จ่ายซื้อของที่เกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกในครัวเรือนในบ้านนะครับอาจจะนำมา ซื้อใช้มาอาจจะใช้เงินค่อนข้างสูงได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อที่ดินอะไรก็ตามครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นเสียหายนะครับซื้อบ้านซื้อที่ดินนั้นก็เป็นการแปลเงินสดให้เป็นสภาพของอสังหาริมทรัพย์นะครับก็สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้น นะครับในสภาวะต่างการเงิน และก็ทรัพย์สินนะครับ ก็เป็นที่พึงพอใจในทิศทางที่ดีทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับจาก ราศีมิถุนนะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับว่า ความรักความสัมพันธ์โดยคร่าวๆนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงวันที่ สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับเดือดสันขึ้นมานะครับก็ถือว่ามีความสดใสสุขสมบูรณ์นะครับในความรักความสัมพันธ์ที่จะได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับใครที่มี คู่รักอยู่นะครับหรือคนคบอยู่ความรักก็จะได้รับการพัฒนาต่อไปนะครับสู่ความมั่นคงใครที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับก็มีการดูแลใจใส่ความรักนั้นให้ความสุขเบิกบานแจ่มใสในทิศทางที่ดีนำมาซึ่งความสุขนะครับบางคู่ก็มีข่าวดีในเรื่องของการที่จะได้มีทายาทมีตั้งครรภ์ด้วยนะครับส่วนคนโสดนะครับความรักของหลายๆท่านก็จะมีการพัฒนาไปสู่ทิศทางที่ดีกว่าเดิมใครที่ปรารถนาในเรื่องของความรักนะครับความรักก็จะเข้ามาสานความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นในช่วงวันที่ สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับอาจจะเป็นรักที่สดใสเข้ามาสร้างความผูกพัน ที่จะพัฒนาต่อไปนะครับแล้วก็ The Lovers นะครับก็จริงๆนะครับพบคู่รักที่จะจับมือจูงแขนกันต่อไปในความเติบโตนะครับที่จะเกิดขึ้นของคนโสดที่จะพบรักนะครับที่ คบกันอยู่ก็เดินหน้าต่อไปอย่างที่กล่าวมานะครับความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้าใจซึ่งกันและกัน นำพากับเคลื่อนให้สู่ความสุขสดใสนะครับใช้ชีวิตคู่ก็ดูแลด้วยความใส่ใจด้วยความ อาทรต่อกันเอื้อเฟื้อต่อกันในทิศทางที่ดีนะครับพูดจากันภาษารักภาษาเข้าใจที่สดชื่นเบิกบานและก็หนึ่งเหรียญนะครับการสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นนะครับกับความรักความสัมพันธ์นะครับอะไรที่บางทีไม่เคยมอบให้ก็อาจจะนำมาใช้นะครับในช่วงนี้มามอบให้กันบางทีก็ในเรื่องของบางทีที่ผ่านมาบางคู่นะครับมีแต่การพูดจากันด้วยคำหยาบคำที่มันไม่ค่อยน่าฟังนะครับแต่ว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะมาพูดกันด้วยปิยวาจามัทุรสวาจานะครับก็สร้างให้เกิดความเบิกบานหรืออะไรที่ไม่เคยปฏิบัติให้กับอย่างมีคุณค่านะครับก็จะนำมา ปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆนะครับเพื่อสร้างให้ความรักความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีต่อเนื่องนะครับหรือบางทีก็มีโอกาสนะครับยื่นของขวัญของกำนัลให้เป็นที่สร้างความเบิกบานสำราญใจให้เกิดขึ้นก็เป็นการผูกมัดสร้างความสัมพันธ์ที่มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นที่จะนำมาซึ่งความสุขความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับไปไปต่อมานะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์มีปากมีเสียงพ่อแง่แม่งอนกันอะไรก็ตามนะครับก็จะได้รับการแก้ไขนะครับพลิกสถานการณ์ของการทะเลาะกันก็มาเข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่ได้รับโอกาสที่ดีกับคำพูดดีๆที่มอบหมายอย่างมีคุณค่าแทนนะครับอะไรที่มันเป็น ทำให้ มีปากมีเสียงไม่ลงรอยกันอะไรก็ตามจะได้รับการแก้ไขต่อไปในทิศทางที่พัฒนาไป สู่ความเข้าใจมีความสุขนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่ห้านะครับมีพลังนะครับในการที่จะดูแลใจใส่ความรักความสัมพันธ์นั้นในเดือนหน้าเพื่อจะคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความใส่ใจนะครับก็คือไม่ปล่อยปละละเลยนะครับแม้จะมีอะไรเริ่มต้นขึ้นมาในความแตกแยกที่จะส่งผลนะครับก็จะมีการดูแลด้วยการทุ่มเทนะครับเพื่อที่จะคลี่คลายปัญหานั้นให้ลงแล้วก็เข้าใจกันในทิศทางที่ดีและก็ขับเคลื่อนความรักความสัมพันธ์นั้นให้เดินหน้าต่อไปนะครับสู่ความมั่นคง นะครับบางคู่บางท่านในช่วงนี้นะครับอาจจะมีอะไรเข้ามานะครับสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นบางทีบางทีคนรักนะครับอาจจะเดินทางไปอบรมสัมมนาทำให้ชาวราศีมิถุนเดินทางไปด้วยหรือไม่บางทีก็ชาวราศีมิถุนนะครับได้เดินทางไปอบรมสัมมนาหรือไปดูงานอะไรก็ตามแต่อาจจะได้นำพาครอบครัวหรือคนรักไปด้วยในช่วงของการไป ใช้โอกาสนั้นนะครับก็เรียกว่าไม่ทำให้เกิดการห่างเหินนั่นเองนะครับก็มีความผูกพันในความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาต่อไปก็เรียกว่าเป็นเชิงได้วิชาความรู้เข้ามาในตัวเพิ่มเติมแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ก็ถูกพัฒนาไปควบคู่กันไปในทิศทางที่ดีนะครับ ภายใต้สำรับนะครับ Justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับและก็นำมาซึ่งความพึงพอใจนำมาซึ่งความสุขอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์การพัฒนานี้นะครับก็อย่างที่กล่าวมาบางท่านบางคู่นะครับก็จะมี เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำถูกต้องตามกฎหมายเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับบางคู่ที่ผ่านมาบางคู่ก็อยู่ใช้ชีวิตแต่งงานกันมาแล้วนะครับหรือบางคนไม่ไม่แต่งงานก็ตามนะครับแต่ก็อยู่ด้วยความพึงพอใจที่ตกลงปลงใจมาใช้ชีวิตคู่กันแต่อาจจะไม่มีในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะครับช่วงนี้ก็จะมีการตกลงปลงใจกันในการที่จะจูงไม้จูงมือกันนะครับไปเพื่อลงบันทึกนะครับทำเป็นเอกสารสัญญารักตามกฎหมายขึ้นมาก็คือมีการจดทะเบียนกันเกิดขึ้นนั่นเองที่จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับ ส่วนคนโสดนะครับในสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับความรักความสัมพันธ์อย่างที่อ่านมาตั้งแต่เบื้องต้นมีโอกาสของการความรักที่จะพัฒนานะครับที่จะมีเข้ามานะครับสร้างโอกาสที่ดีของความรักความสัมพันธ์นั้นที่จะเกิดขึ้นด้วยรักที่สดใสนะครับแล้วก็เริ่มต้นโอกาสที่ยังมีคุณค่านะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับไป สู่ความรักที่มีความสุขความรุ่งโรจน์ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ของความเป็นคู่รักแต่งงานกันในอนาคตอย่างเหมาะสมนะครับส่วนบางท่านนะครับความรักความสัมพันธ์แม้จะเกิดขึ้นแต่บางทีก็จะขึ้นด้วยไม่สวยหรูสักเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ที่จะมีเกิดขึ้นนะครับบางทีเริ่มต้นด้วยมีปากมีเสียงกันนะครับก็เหมือนขมิ้นเจอกับปูนนะครับก็พบกันครั้งแรกก็มีการทะเลาะ เบาะแว้งกันนะครับก็เหมือนอย่างบางเรื่องนะครับในเรื่องขมิ้นกับปูนนะครับก็คุณแม่ไม่ปลื้มแต่ใครเคยดูละครนะครับก็เริ่มต้นด้วยความเรียกว่าไม่ค่อย เกิดความสมหวังสักเท่าไหร่ในตอนแรกๆนะครับความรักความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยการทะเลาะกันอะไรบ้างแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะครับความใกล้ชิดสนิทสนมอะไรก็ตามจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สร้างโอกาสดีๆความผูกพันอย่างมีคุณค่าเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไปสู่ทิศทางของความรักที่เกิดความสัมพันธ์ที่ดีๆอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นเรียกว่ามีทั้งเริ่มต้นความรักที่อาจจะด้วยความสดใสนะครับบางคู่แล้วก็บางท่านนะครับก็ความรักที่เริ่มต้นอาจจะด้วยอย่างที่กล่าวมานะครับแต่สำหรับบางท่านนะครับถ้าว่าช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ไม่เกิดขึ้นหรือไม่ปรารถนาในเรื่องของการที่จะมีความรักนะครับถ้าอยู่แบบโสดๆก็มีความพึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับก็ท่านจะพึงพอใจกับสถานการณ์นั้นนะครับที่อยู่แบบโสดๆด้วยความสุขนะครับมีกินมีอิ่มนะครับมีหลับนอนพักผ่อนหย่อนใจด้วยความสุขเบิกบานสำราญใจก็ไม่ขาดแคลนในการที่ไม่มีความรักก็ตามนะครับก็ถือว่ามีความสุขแต่ถ้ามีเข้ามาก็พยายามหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับถ้าความรักจะมีเข้ามานะครับก็จะเป็นตัวเลือกของใครก็ได้นะครับก็ให้พึงพอใจกับสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับเพราะถือว่าบางทีท่านช่วงนี้ก็อยู่กับแบบโสดๆมีความสุขเพียงลำพังได้ ก็ดีอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับช่วงวันที่ สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนนะครับก็ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ